แหมปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับ
ครับดาบตำรวจณัฐนันท์สุภมงคลเจริญสังกัดบก.ตปภ.ถูกยิงที่คอกระสุนฝังไหล่ขวาเอาละครับว่าเรียงมาตามลำดับเนี่ยก็มากมายก่ายกองทีนี้มาฟังเจ้าตัวเขามั่งดีกว่า รูปที่ปรากฏนั้นท่านก็ดูเอานะครับ ผมจะพูดถึงตำรวจคนที่ชื่อร้อยตำรวจเอกเกรียงไกรกิ่งสามี เน้นไปที่ภาพนั้น ซึ่งเขาเป็นรองสวปสน.เตาปูน ร้อยตำรวจเอกเกรียงไกรได้ให้สัมภาษณ์ข้อความมาอย่างนี้ครับ ได้รับคำสั่งให้นำกำลังกองร้อยที่2กองบังคับการตำรวจนครบาล2เข้าเคลียร์พื้นที่ถนนราชวิถีบริเวณแยกอู่ทองใน เป็นเวลาบ่ายต้องการนำสสที่อยู่ในรัฐสภาออกมาเพราะในตอนเช้ามีการยิงแก๊สน้ำตาไปแล้วแต่การเจรจากว่า30 นาทีไม่เป็นผล จึงได้รับคำสั่งให้นำกำลังล่าถอย ม็อบเองก็ดันเข้ามาเรื่อยๆตอนนั้นสถานการณ์วุ่นวายกลุ่มม็อบนำรถของสายตรวจ191และรถกระจายเสียงเย็นทั่วหล้าของบชน.มาปิดทางเข้าออก สุดท้ายจึงต้องใช้แก๊สน้ำตา ตอนนั้นมีการยิงปืนเข้ามาในรัฐสภาจึงต้องล่าถอย ก่อนเดินเข้ามาทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตมีรถยนต์โตโยต้าขับมาเรื่อยๆก็ไม่เห็นผิดสังเกต ยังเดินอยู่บนถนนต่อมารถก็เร่งความเร็วแล้วพุ่งเข้าชน ผมไม่ทันระวังเลยล้มลงไปนอนกับพื้นรถคันดังกล่าวถอยมาทับหันมาดูขาเละหมดเลยครับไม่คิดว่าเขาจะใจร้ายกับผมขนาดนี้ทั้งที่ผมปฏิบัติตามหน้าที่ และตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา นี่คือร้อยตำรวจเอกเกรียงไกรกิ่งสามี คนที่สองครับกรุณาดูเน้นไปที่ดาบตำรวจเสกตราเงิน สังกัดบก.ตปภ.ดาบตำรวจเสกเขาบอกว่าเข้าเวรตอน 8 นาฬิกาที่ถนนพิชัยเพื่อมาแทนตำรวจตระเวนชายแดนที่ออกเวร กระทั่งเวลา 14 นาฬิกาผู้บังคับบัญชาให้ไปที่ประตูด้านพิมานเมฆเพราะกลุ่มผู้ชุมนุมดันแผงเหล็กที่กั้นไว้ตรงแยกพิชัย ตอนนั้นแกนนำไม่ยอมเจรจาและไม่ให้สสออกจากรัฐสภาจึงต้องใช้แก๊สน้ำตาอีกครั้ง ทุกคนมีเพียงหน้ากากกับโล่เท่านั้นส่วนกระบองอยู่ในเป้ที่สะพายหลังตอนนั้นมีเพื่อนสองคนที่อยู่ด้วยถูกยิงด้วยปืน โดนที่มือและหัวไหล่ทุกคนเลยบอกต่อกันว่าระวังปืนเขามีปืน แต่ขณะที่มาถึงลานจอดรถเวลา 17:25 น.ตอนนั้นรู้สึกเจ็บที่ชายโครง ตอนแรกคิดว่าถูกก้อนหินแต่ก้มลงไปมองหาหินไม่เจอเอามือคลำก็รู้สึกเหนียวเหนียว รู้ว่าถูกยิง ผมบอกน้องๆที่อยู่ว่าระวังนะเขามีปืน บอกนายว่าเราไม่ไหวแล้วสุดท้ายนายบอกว่าต้องออกไปให้ได้จึงจะใช้แก๊สน้ำตาอีกครั้ง กว่าจะออกจากที่นั่นได้ประมาณ 19 นาฬิกา พูดเพราะผู้ชุมนุมไม่ยอม ตอนนั้นรู้สึกเป็นห่วงพ่อแม่กับลูกๆอีก2 คน แต่พยายามฝืนให้มีสติตลอดแต่หากหายใจแล้วต้องทำแบบนี้อีกก็ต้องทำ เพราะถือว่าทำตามหน้าที่ขอประทานโทษแต่ถ้าหากหายแล้วไม่ใช่หายใจแล้ว ต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเรื่องนี้อยู่ที่ผู้บังคับบัญชา แต่ว่าก็ต้องหามาตรการป้องกันใหม่เพราะโล่อย่างเดียวเอาไม่อยู่ สิบตำรวจตรีมนตรีมุขสารเอาสิคนหนึ่งนะครับ สังกัดบกตปภ สิบตำรวจตรี มนตรีมุขสารบอกว่าขณะปฏิบัติหน้าที่ที่ข้างประตูภายในรัฐสภาโดยอยู่ห่างประมาณ10 เมตรถูกยิงเข้าที่ลำคอตอนนั้นมีสติอยู่พอรู้ว่าถูกยิงก็รีบวิ่งไปหาเพื่อน แล้วเพื่อนช่วยห้ามเลือดให้เพราะออกไปไม่ได้ เหตุการณ์ยังวุ่นวายติดอยู่ข้างในเป็นชั่วโมง ตอนนั้นไม่ค่อยเจ็บมากแต่รู้สึกชา ไอออกมาเป็นลูกปืนเลย ไม่แน่ใจว่าขนาด9 มม.หรือ38แต่ตอนนั้นไม่ได้สนใจเลยทิ้งไป รู้สึกน้อยใจเหมือนกันที่ทำตามหน้าที่แต่กลายเป็นจำเลยสังคม คำว่าตำรวจฆ่าประชาชนและไม่คิดว่าเหตุการณ์จะรุนแรงขนาดนี้ อยากฝากบอกเพื่อนตำรวจทุกคนว่าให้สู้ต่อไปอย่าท้อถอย รายสุดท้ายครับ สิบตำรวจโทพงไทยเชื้อชมสุขสังกัดบกตปภ หากดูภายนอกบาดแผลผมอาจจะดีขึ้นแต่ความจริงแล้วอาการยังสาหัส เพราะกระดูกซี่โครงหัก4 ซี่ ตอนเกิดเหตุเวลาประมาณ 18 นาฬิกามีเสียงปืนดังขึ้นตลอด ผมพยายามหาที่กำบัง ต่อมามีรถยนต์ขับมา คิดว่าคงไม่ต่ำกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงพยายามวิ่งหนีแต่หนีไม่พ้นถูกชนอย่างจัง ก่อนจะถอยและขับมาทับอีก ผมยังมีสติอยู่เลยวิ่งหนีแต่รู้สึกเจ็บซี่โครงเลยเรียกให้เพื่อนช่วย พอมาถึงโรงพยาบาลรู้สึกว่ากระดูกซี่โครงหัก4 ซี่ อยากฝากบอกทุกคนว่าประเทศไทยเป็นของทุกคนแต่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เราต้องเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข กฎหมายมีเพื่อดูแลทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแต่ทุกคนทำให้ดีทำให้ถูกแค่นั้นก็พอแล้ว นี่แหละครับ คือตำรวจที่เขาบาดเจ็บแล้วยังอยู่ที่โรงพยาบาล ผมต้องเรียนท่านผู้ชมว่าผมต้องเอาเรื่องนี้มาเปิดเพื่อให้เห็นว่า ผู้ที่บาดเจ็บเหล่านี้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา แล้วก็ ตกเป็นจำเลยสังคมว่า ตำรวจฆ่าประชาชน มันชอกช้ำขนาดไหนครับ แต่ที่พูดไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าเรียกหาความเป็นธรรมให้กับเขา เรียกหาความเห็นใจให้กับเขาเท่านั้นแหละ แล้วก็ความจริงอื่นๆนั้นก็จะถูกกรรมการเขาเรียกไปตรวจไปสอบ แล้วในที่สุดก็คงจะได้ประกาศผลออกมาว่า ใครทำอะไร อย่างไรกันแน่ แต่คำกล่าวหาที่ว่าตำรวจฆ่าประชาชนนั้นผมว่าสำหรับกรณีนี้ ควรจะยกเลิกคำพูดคำนี้ได้เสียที
ครับพูดถึงตำรวจแล้วเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความแข็งขันนะครับสุดท้ายตัวเองบาดเจ็บพิการนะครับแต่ก็ถูกบางฝ่ายโจมตีด้วยข้อเท็จจริงที่บิดเบือนนะฮะไม่หนำซ้ำยังโดนบางกลุ่มบางฝ่ายเช่นหมอจุฬาบางคนที่ไร้สติตอนนั้น ไปบอกว่าจะไม่ทำการรักษาอะไรทำนองนี้นะฮะไม่ทราบว่าข้อมูลตำรวจวันนี้เนี่ยจะทำให้คุณหมอท่านนั้นได้สติหรือยังนะครับได้สติก็อยากจะให้มากล่าวขอโทษตำรวจซะแล้วจะได้หายกันไปนะครับกลับมารักกันเหมือนเดิมนะฮะผมว่ายังไงตำรวจก็น่าจะให้อภัย
ตอนนี้ ครับ
นะครับ
ทีนี้มันปัญหามันก็มีอยู่ว่า ม็อบก็มา ตำรวจใช้แก๊สน้ำตา
ครับ
แต่มีคนบาดเจ็บ มือขาด ขาขาด
ฮะ
แล้วก็มีคนตาย
ครับ
นะครับตรงนี้แหละครับมันเป็นปัญหาที่น่าสงสัยว่าไอ้ระเบิดแก๊สน้ำตาเนี่ยมันทำให้คนเป็นอย่างนี้ได้หรือ นี่คือปริศนาที่คณะกรรมการเขาค้นหาอยู่แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลข้อเท็จจริง
ฮะ
จริงอยู่แล้วครับมันมาจากเว็บไซต์
ครับ
แต่ว่าตำรวจซึ่งเป็นสายพวกผมพอมีอยู่บ้าง
ฮะ
เราได้ขอให้ได้มีการตรวจสอบ
ครับ
ไปจนกระทั่งถึงผู้คน เว็บไซต์ที่เขาเอามาเปิดเผยนี้ผ่านการตรวจสอบ ของตำรวจที่พวกผมมี
ครับ
แล้วก็เชื่อถือได้ว่าข้อมูลเป็นความจริงแล้ว
ฮะ
จึงขอนำเสนอให้เห็นอย่างน้อยที่สุดเพื่อจะบอกคำตอบกับสังคมไทยว่าที่เขาบาดเจ็บที่เขาล้มตายกันนั้นแท้ที่จริงแล้วมันควรจะเกิดจากอะไร
ครับ
ก็รบกวนคุณก่อแก้ว ช่วยอ่านเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
ครับคุณวิรัตครับแต่นี้จากทีมข่าวไทยอีนิวนะครับซึ่ง มีการอาสาของพันธมิตรนะครับที่ใช้นามแฝงว่าตาลโตนนะฮะ ซึ่งเขาได้ไปโพสต์ข้อมูลไว้นะครับ คุณตาลโตนบอกว่าผม
ตรงนี้มีภาพประกอบปล่อยภาพประกอบมาด้วยนะครับแล้วก็แช่ไว้อย่างนั้นน่ะ
ครับ คุณตาลโตนบอกว่าผมเจ้าของกระทู้ยอมรับว่าเป็นผู้หนึ่งที่เข้าร่วมกับพันธมิตรและได้ไปบุกกับเขาในวันที่7แต่อยู่ด้านหลัง ส่วนเพื่อนที่ไปด้วยอยู่ด้านหน้าตอนนี้เพื่อนนอนอยู่บ้าน หลังออกจากโรงพยาบาลจุฬาเมื่อวันศุกร์เพราะวิ่งหนีแก๊สน้ำตาตำรวจและวิ่งไปเตะระเบิดปิงปองที่ก๊าซทำหล่นไว้ที่พื้น นิ้วเท้าขาดไป3 นิ้ว ขนาดใส่รองเท้าหนังหุ้มข้อนะครับ เพื่อนเล่าให้ฟังว่าได้เห็นกาดอาสาใส่ไว้ในกระเป๋าคาดเอว ตอนบุกปะทะตำรวจก็ฟักระเบิดขึ้นมา แต่พอโดนแก๊สน้ำตามันแสบตามากเพราะไม่มีแว่นตา ช่วงนั้นชุลมุน บางคนก็ปล่อยลงพื้น บางคนก็ฟั่งไปแบบไม่รู้ทิศทาง บางลูกหล่นโดนเท้ากันเองบางลูกไม่ระเบิดก็มีคนมาเหยียบเท้าแหลกมีแต่เสียงระเบิดและเสียงร้องระงมเขาได้รับการช่วยเหลือ มารู้ทีหลังว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ล้มทับระเบิดในกระเป๋าหนีบเขาเสียใจมาก แต่มีคนของพันธมิตรมาเยี่ยม และสัญญาว่าจะให้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาท และขอร้องเกมบังคับไม่ให้เล่าเหตุการณ์ให้ใครฟัง มิฉะนั้นเดือดร้อนทั้งครอบครัวแน่ พร้อมทั้งจัดชื่อที่อยู่และขอเสื้อผ้าที่สวมวันเกิดเหตุไปหมด